เบลล่าลงภาพนี้ตอกย้ำรักกันดี พี่เวียร์เห็นแล้วยังต้องรีบเมนต์ คบหากันมานานกว่า 8 ปีแล้วสำหรับคู่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ และเบลล่า ราณีแคมเปน ยิ่งช่วงนี้ความหวานยิ่งเพิ่มขึ้นทุกวัน แถมวางแผนถึงเรื่องแต่งงานในอนาคตแล้วด้วย แต่แว่วๆมาตลอด ชื่อคู่รักเวียร์เบลล่า ถือเป็นอีกคู่ที่ตกเป็นประเด็นโยงในข่าวอักษรย่อเพจดัง ว่าด้วยเรื่องคู่รักที่เลิกกันเงียบๆช่วงปีใหม่ ล่าสุดก็มีการเคลื่อนไหวจากสาวเบลล่า โดยเธอโพสต์ภาพจากทริปเที่ยวกับหวานใจ โดยเฮียเวียร์เป็นผู้ลั่นชัตเตอร์ให้กับมือเอง เพื่อตอกย้ำรักหวานว่าคู่เรานั้นยังดีกันไม่มีข่าวเลิกกันเหมือนที่ชาวเน็ตหลายคนมโน แถมพี่เวียร์ยังต้องเข้ามาคอมเมนต์ไปอีกว่าแจ่มจริงๆ แหมรักหวานฉ่ำกันแบบนี้ ว่าแต่จะมีข่าวดีลั่นระฆังวิวาห์กันเมื่อไหร่ล่ะคะ